สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Sonya Variety นะคะ วันนี้ช่อง Sonya Variety จะมานำเสนอเพื่อนๆ เรื่องของนิยามของสุขภาพจิตที่ดี เรามาดูกันว่า นิยามของสุขภาพจิตที่ดีนั้นเป็นอย่างไรนะคะ สุขภาพจิตที่ดี คือ สภาวะจิตใจที่เป็นสุข มีความรู้สึกที่ดีต่อตนเองและผู้อื่น มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ สามารถปรับตัวเพื่อให้ผ่านพ้นปัญหาหรือความเปลี่ยนแปลงใดๆไปได้ และใช้ชีวิตในสังคมได้เป็นปกติ สุขภาพจิตที่ดีจึงเป็นสิ่งสำคัญในการดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะอยู่ในช่วงวัยใดก็ตาม ทั้งวัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ วัยสูงอายุ หรือแม้กระทั่งวัยเด็ก โดยผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาชี้ว่า ผู้ที่มีสุขภาพจิตที่ดีมักมีลักษณะดังนี้ค่ะ 1. ไม่ค่อยรู้สึกสิ้นหวัง 2. เข้าสู่โหมดอารมณ์แง่ลบได้ยาก และปรับอารมณ์ให้กลับมาเป็นปกติได้เร็ว 3. มีแนวโน้มจะนึกถึงช่วงเวลาที่ดีมากกว่าช่วงเวลาที่เลวร้าย 4. เข้าใจถึงความหมายของชีวิต และสามารถใช้ชีวิตอย่างมีจุดหมาย 5. ให้ความสนใจกับสิ่งที่สำคัญจริงๆ และคำนึงถึงการคงไว้ซึ่งอารมณ์และสุขภาพจิตที่ดี 6. มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับผู้อื่นมากกว่าผู้ที่มีสุขภาพจิตที่ไม่ดี เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อฟังเรื่องนี้แล้ว ก็ลองพิจารณาตัวเองว่าเราอยู่ในขั้นไหนกันบ้างนะคะ ก็อาจจะมีบางช่วงเวลาที่เราสุขภาพจิตดีบ้าง ไม่ดีบ้างนะคะ แต่ก็เอาเป็นว่าเราไม่ถึงกับขั้นซีเรียสก็พอแล้วนะคะ ก็จะมีช่วงอารมณ์ในบางครั้งที่คนเราอาจจะมีเรื่องที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิต หรือว่ามีเรื่องที่ดีเข้ามาในบางช่วง แล้วเรื่องดีๆเหล่านั้นมันหายไป เราก็อยากจะให้มันกลับมาดีเหมือนเดิม แต่ว่าถ้าเราเข้าใจธรรมชาติของสิ่งที่เปลี่ยนไป เราก็จะมีสุขภาพจิตที่ดีได้ค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก Sonya Variety และเว็บไซต์พบแพทย์ .com พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย